โอเคฮะ อันนี้เราเป็นชิ้นที่เท่าไหร่นะ
สาม
สี่กับครูเก่งจะเป็นชิ้นที่สี่นะ แต่โอมี่เป็นชิ้นที่สามเนาะ
โอมี่ไม่เล่นนะเมื่อกี้โอมี่
เมื่อกี้เรา อ่า เราไปทอร์นาโดมานะ เรามานั่ง อ่าเขาเรียกนะ พักหย่อน
พักก่อนเดี๋ยวพาไปปั่นแห้ง
อ่า
จุดพักใจครับ
อ่า จุดพักใจนะ
สนุกมาก
หรือตัวเปียกๆเราไปปั่นแรปเตอร์แห้งอีกทีไหม เอาอะไรนะ เอาทอร์นาโดไปใช้แทน
จะอ้วก แรปเตอร์ค่อยเล่นตอนกลับได้ปะไม่ไหว
ได้ได้ได้
ใครเขาถอดกัน
ที่หมุนหมุนเมีย อ๋อ เดี๋ยวจะซ้ำน้ำเหรอ splash
เขาถอดกันไปดูสแปนต่อไหม
โอเค อ่า splash splash
แล้วก็ไปไวกิ้ง
ได้เลย
ได้ครู ปั่นแก
แพ้ได้ไหม
เดี๋ยววะไอ้อะไรวะไก่เวท
ระบำเหรอ
ไก่เวทไก่เวท
ไอ้มีหัวเปียกเลยเนี่ยโอ้โหกู ร้อนมาก ปัดอยู่ปัดกูแล้วกันไม่มาหัวไง ขออนุญาตไม่อยู่แล้ว
อันนี้ เฮ้ย โอ้โห เป็นไงฮะ อันนี้สม สมจริงเหมือนอยู่นะทะเลทราย
ทะเลทรายมีน้ำด้วยเหรอ
อ่า มีนะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ โอเอซิส
โอ้ยซิเหม็นคอลีนที่หายเลยเหม็นคอ
อ่า อ่า อ่าก็แสดงว่าทำความสะอาดอย่างดีฮะ ว้าว
ไม่อยากหันหลังอ่ะ
อ่ามาแล้วมาแล้วเออ
ไม่อยาก วางกระชีใส่หัวกูไหมเนี่ย
อ้าว นิดหน่อยนิดหน่อย
วางกระชีใส่หัว
<laughs> เฮ้ยเออ มันมีจุดยิงน้ำเหรอ
วางฉี่ใส่หัวไม่อยากหันหลังอ่ะ
ไหนไหนไหน ว้าว <laughs> อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
มันไม่เปียกก็ทำไม่เปียก ไม่อยากหันหลัง
ดูโอ้ อันนี้ไม่นิดแล้วอันนี้ไม่นิดแล้ว
นิดหน่อยเดี๋ยวบ้าตาม
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเถิด
บอกแล้วว่าไม่อยากหันหลัง
เอออ๋อแสดงว่าเรานั่งมุมดีเนี่ยเอ้ย เอ้ย
โอมี่ไหวไหม
ตรงนี้ โอเม่เอ้ยเฮ้ยไม่นะเราหันหลังแล้วเอ้ยแย่แล้ว
โอ้โหแล้ว ยาโห
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ่้ยเอ้ยยังยังโอ้ย
ไม
อันนกเยี่ยวใส่ใครนะโอ้ยเต็มเต็มโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมาเยี่ยวใส่หัวกูเนี่ย ใส่หัวฉัน
<laughs>
โค้ดนะไม่ต่างกันหรอก
เออ
ผมบอกครูไม่ต่างกันหรอก
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่า
เนี่ยมันเปียกแค่ตรงนี้ตรงเดียวนี่แหละ
เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้วเออ
เออดีว่ะ เออดี
เออ
ไม่เปียกกันให้มันเปียกอะเนาะ
กูโชคเลย
อันนี้บอกนิดหน่อย
เออ
เจ๊ฮะ
จ้ะ จ้ะ
ไก่โฟไม่ค่อยเปียกเลยเนี่ย
เอากูไม่รอดแล้วแหละ
อ๋อนั่งไปฮะนั่งสวยๆเหมือนเดิมนะเออ
ไปไม่รอดแล้ว ไม่เปียกปะ
เราหัวยับเลยสองคน โอเคฮะเดี๋ยวเราไป splash เหรอ หรือว่าไวกิ้ง
ซุปเปอร์สเปซก่อน
อ่า
ไม่เปียกเลยโชค
เออ โอเค
โอ้ยกูจะบ้าตาย